เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆน้องเข้าสู่ช่องครูโด่งนะครับ หลักๆแล้วช่องครูโด่งCoinและครูโด่งChannel จะเป็นการแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญกระสาบธนบัตรของสะสมพร้อมกับจะมีการอัปเดตราคาที่มีอยู่ในกลุ่มทั้งเหรียญกระสาบที่เป็นเหรียญที่ระลึกเหรียญกระสาบหมุนเวียนให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแบ่งปันความรู้ทั้งเหรียญ Error Coin แล้วก็เหรียญปกติ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงแล้วก็จะมาอัปเดตราคาที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสมสำหรับเหรียญนี้นะครับเพื่อเป็นการแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องที่เป็นนักสะสมมือใหม่แล้วผู้ที่อยากจะทราบราคาเบื้องต้นที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสมเพราะว่าหลายๆเพื่อนหลายๆคนหลายๆท่านนะครับเข้าไปดูแล้วราคาแบบนี้ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้วันนี้ครูโด่งจะมาอัปเดตราคาที่มีอยู่ในกลุ่มนักสะสมสำหรับเหรียญนี้นะครับ ก่อนอื่นยังไงก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครูโด่ง ทั้งครูโด่งCoinและครูโด่งChannel ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจแล้วที่สำคัญเพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่มีอยู่ในช่อง ครับผมสำหรับเหรียญนี้นะครับจะเป็นเหรียญวาระที่สิบนะครับหรือเราจะเรียกในกลุ่มของนักสะสมนะครับจะเรียกว่าเหรียญ เจ็ดสิบห้า ปีของลูกเสือโลกนะครับ เรามาทำความรู้จักสำหรับเหรียญนี้กันก่อนสำหรับเหรียญนี้นะครับจะเป็นเหรียญกระสาบนะครับโลหะสีขาวนะครับทองแดงผสมนิกเกิลเคลือบไส้ทองแดงชนิดราคาห้าบาท วงขอบนอกจะเป็นเฟืองจักรละเอียดโดยรอบเหรียญนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางจะอยู่ที่สามสิบมิลลิเมตรน้ำหนักจะอยู่ที่สิบสองกรัม ด้านหน้าเหรียญนะครับด้านหน้าเหรียญกลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ หรือว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าที่เป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยนะครับผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาทรงเครื่องแบบพระประมุขคณะลูกเสือโลกนะครับ ภายในวงขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่ารัชกาลที่เก้าด้านซ้ายมีข้อความว่าประเทศไทย แล้วก็เบื้องล่างนะครับมีข้อความว่าองค์พระประมุขคณะลูกเสือแห่งชาติ โดยมีจุดกลมนะครับคั่นระหว่างข้อความ ถือว่าเป็นเหรียญที่หายากอีกหนึ่งเหรียญเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้ เรามาดูด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหลังเหรียญ กลางเหรียญนะครับ มีรูปสัญลักษณ์งานฉลองครบรอบเจ็ดสิบห้าปีขององค์การลูกเสือโลกนะครับแล้วก็ด้านขวามีเลขบอกราคานะครับห้าบาทด้านซ้ายมีเลขบอกเป็นเลขคำว่าบาทนะครับใต้รูปสัญลักษณ์มีเลขบอกปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ภายในวงขอบเหรียญมีข้อความที่ระลึกครบเจ็ดสิบห้าปีขององค์การลูกเสือโลกนะครับถือว่า เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยลำดับหนึ่งแล้วก็เป็นเหรียญที่ต้องการลำดับหนึ่งนะครับ เบื้องล่างมีข้อความว่า เจ็ดสิบห้า Year for World Scout นะครับ Scouting วันครบรอบพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับวันที่ประกาศใช้ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สำหรับจำนวนการผลิตของเหรียญนี้นะครับเหรียญห้าบาท สองแสนหกพัน เหรียญเพราะว่าผลิตน้อยนี่นะครับจึงทำให้เหรียญนี้มีมูลค่าสูงสุดของเหรียญห้าบาทที่ระลึกนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญที่ผลิตในรุ่นเดียวกันวาระเดียวกันนี่จะมีเหรียญสิบบาทที่เป็นสีเดียวนะครับแล้วก็เป็นเหรียญขัดเงา อ้างอิงนะครับจากราชกิจจานุเบกษาเล่มที่เก้าสิบเก้าตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าลงที่ยี่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับโดยกรมธนารักษ์ นี่ครับวันนี้ครูโด่งก็เลยนำมาแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆพี่น้องสำหรับราคาที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสมนะครับสำหรับเหรียญนี้ เหรียญนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งเป็นปีที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าสวรรคตนะครับเหรียญนี้ขึ้นไปเกือบถึง หนึ่งพัน บาทเลยนะครับ แปดร้อย ก็มีสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี ที่สวยๆปัจจุบันราคาไม่สูงนะครับเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท สำหรับเหรียญนี้นะครับก็พอมีราคาลงก็เป็นโอกาสของเพื่อนๆพี่ๆน้องที่เป็นนักสะสมมือใหม่ที่จะได้ครอบครอง ของดีๆแล้วก็ของหายากนะครับนี่คือข้อมูลข้อความดีๆที่ครูโด่งนำมาบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับหวังว่าพอเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่จะเป็นนักสะสมมือใหม่แล้วเริ่มที่จะสะสมนะครับหวังว่าพอได้เป็นความรู้บ้างครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครูโด่งCoin และครูโด่งChannel ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจแล้วที่สำคัญเพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่มีอยู่ในช่อง รักและปรารถนาดีกับเพื่อนๆพี่ๆน้องนะครับโชคดีมีความสุขสำหรับวันนี้สวัสดีขอบคุณครับ
เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ